กราบเรียนท่านผู้อำนวยการ ดิฉันนางสาวดวงกมลธงชมเชย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์ขอกราบเรียนอนุญาตสัมภาษณ์ท่านค่ะ ค่ะ หนูอยากจะทราบถึงจุดประสงค์ในการจัดนิทรรศการรัก
ของลุงดีกว่านะเรียกลุงนะ คือการศึกษาเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จได้เด็กๆต้องมีนิสัยรักการอ่าน ต้องรู้จักการแสวงหาความรู้เพราะว่าความรู้เนี่ยมันมีเยอะแยะมากมาย ลำพังความรู้ที่คุณครูสอนในโรงเรียนเนี่ยมันไม่พอ กระบวนการเรียนการสอนที่ดีเนี่ยจะต้องทำให้เด็กเขารู้จักการแสวงหาความรู้ด้วยตัวเอง การอ่านเนี่ยเป็นเครื่องมืออันหนึ่ง ที่เราคุ้นเคยกันคือการฟังเริ่มต้นเนี่ยเด็กๆเราฟังแล้วได้ความรู้แต่พอเดี๋ยวนี้ปั๊บเนี่ยคนฉลาดก็ถ้าเขาอ่านเป็นใช้สื่อใช้สัญลักษณ์ของภาษาเป็น เขาจะได้ความรู้มากขึ้นเพื่อนำไปสู่การสร้างปัญญาในอนาคต ยิ่งคนที่สามารถที่จะ ใช้สื่อได้หลายๆภาษาก็ยิ่งได้เปรียบ อย่างเด็กไทยเราเนี่ยวันนี้เราได้อย่างน้อยเนี่ยบางคนก็ได้ภาษาอังกฤษภาษาหนึ่งละแน่นอนภาษาไทยเป็นภาษาแรก เด็กบางคนได้2ภาษาภาษาญี่ปุ่นด้วยบางคนได้3ภาษาภาษาจีนด้วยคือภาษาเนี่ยมันเป็นเครื่องมือหนูเป็นเครื่องมือที่ว่าถ้าเรายิ่งรู้ภาษามากเนี่ยเราจะสามารถหาความรู้ได้เยอะมากขึ้นในโลกนี้ แล้วถ้าเรามีความรู้มากขึ้นความรู้นำไปสู่การสร้างปัญญา ถ้าเรามีปัญญามากขึ้นเราก็จะสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตของเราได้เพราะนั้นการอ่านจึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งที่เด็กๆจำเป็นจะต้องมีเป็นนิสัย
ค่ะนั้นขออนุญาตอีกสักคำถามนะคะ อยากจะทราบถึงความคิดเห็นของท่านนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง นิสัยการอ่านของเยาวชนไทยในปัจจุบันนะคะ ท่านคิดเห็นอย่างไรอะคะ
วันนี้เท่าที่ดูเองนี่เฉลี่ยทั้งประเทศนะฮะ เพราะจะมีเพื่อนๆเราบางคนที่อ่านตั้งแต่ 2 ทุ่มถึง 5 ทุ่มก็มีแสดงว่าจะมีเพื่อนเราบางคนจะไม่อ่านหนังสือเลย บางคนจะอ่านหน้าเดียวทำนองนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นในภาพรวมเนี่ยนิสัยคนไทยจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่ค่อยอ่านหนังสือ ถึงแม้ว่าจะมีห้องสมุดมีหนังสือเยอะแยะมากมาย ก็ยังไม่ค่อยชอบอ่าน ยังชอบเล่นเกมยังชอบเปิดเน็ตดูยังชอบทำอะไรดูอย่างเนี้ยเยอะอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องช่วยกันนะครับวันนี้ต้องช่วยกัน วันนี้รัฐบาลบอกว่าให้เป็นวาระแห่งชาติเรื่องของการอ่านเนี่ยนะฮะต้องคนไทยต้องสร้างนิสัยใหม่ ถ้าเราไปเห็นคนตะวันตก หรือแม้แต่คนจีนคนญี่ปุ่นณวันนี้เนี่ย ไปไหนเขาจะเห็นเขาถือพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มหนึ่ง มีเวลาว่างนั่งอ่านหนังสือนั่งรอรถเมล์ว่างปั๊บจะนั่งอ่านหนังสือ ยิ่งคนตะวันตกไม่ต้องพูดถึงนะถ้าเขาว่างเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยเขาต้องหาหนังสือมาอ่านแล้ว แต่ถ้าเป็นพวกเราบางทีเราก็จะชอบนั่งคุยกันแล้วก็เวลาก็จะสูญเปล่าไปวันวันหนึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้ยังไม่สายจนเกินไปที่ถ้าเราจะคิดว่า จะพัฒนาบ้านเมืองเราเนี่ยเด็กๆวันนี้ต้องเริ่มเป็นคนชอบอ่านหนังสือ ครับ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณ นะคะ ท่านผู้อำนวยการมากๆค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะและในตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับท่านอาจารย์นันทาท่านอาจารย์ลาวัลย์แล้วก็ท่านคณาจารย์อื่นๆนะคะที่จะมาขอเรียนสัมภาษณ์ท่านเกี่ยวกับความรู้สึกที่ได้รับโล่มาในวันนี้นะคะ ค่ะอาจารย์คะรู้สึกยังไงคะกับ การที่ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณซึ่งเป็นเกียรติของโรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์คะ
การได้รับโล่ในวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นเกียรติของโรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์เพราะว่า เป็นสิ่ง โล่นี้เป็น สิ่งที่บ่งบอกให้รู้ว่าโรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์นั้น เป็นโรงเรียนที่เห็นความสำคัญของการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านให้กับนักเรียนทุกๆระดับนะคะ แล้วก็หมายถึงความสมานสามัคคีกันในโรงเรียน บุคลากรทุกๆฝ่าย ครูอาจารย์ทุกๆฝ่ายนะคะ ได้ร่วมมือร่วมใจกันส่งเสริมในการที่จะให้นักเรียนนั้น มีนิสัยรักการอ่านที่ดียิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ แล้วท่านอาจารย์ลาวัลย์ล่ะคะมีความรู้สึกอย่างไรคะเกี่ยวกับการได้รับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ
การแรกก็คือก็ต้องรู้สึกดีใจดีใจแทนโรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์ดีใจแทนบุคลากรทุกฝ่ายของโรงเรียนดีใจแทนหัวหน้ากลุ่มสาระหัวหน้าหมวดหัวหน้างานและนักเรียนที่มีส่วนช่วยผลักดันให้ โครงการส่งเสริมการอ่านของโรงเรียนเราประสบผลสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง
ท่านอาจารย์มีอะไรจะฝากถึงนักเรียนโรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์ที่กำลังชมรายการของเราอยู่ไหมคะ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ เขาจัดสัปดาห์หรือช่วงงานของมหกรรมรักการอ่านเทิดพระเกียรติของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ถ้าใครได้มีโอกาสได้มาควรจะตักตวงสิ่งที่ให้ความรู้เอาไปเป็นประสบการณ์แล้วก็ชี้นำในหนทางต่อไปในอนาคตข้างหน้า
นั้นก็ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ทั้งสองนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนนะคะในที่นี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะแล้วเราก็กลับมาอยู่ที่โรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์นะคะเพื่อที่จะมาสัมภาษณ์อาจารย์นงรัตน์หมวดสังคมศึกษาที่มีส่วนร่วมในการจัดงานหรือว่าจัดบูธ ที่ งานที่อมโปมอนะคะจัดบูธรักการอ่านของเราค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ ค่ะอาจารย์เป็นไงคะได้ไปร่วมงานที่โรงเรียน ที่แอมโปอะค่ะที่จัดงานรักการอ่านมีความรู้สึกยังไงคะ
ครูก็รู้สึกยินดีนะได้เป็นส่วนหนึ่งของการได้ร่วมกิจกรรมมหกรรมรักการอ่านเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในครั้งนี้ นะแล้วก็เท่ากับเราได้เผยแพร่ความรู้แล้วก็มีให้สร้างทัศนคติในเรื่องของรักการอ่านให้กับเด็กๆนักเรียนที่จะได้มีโอกาสที่ได้มีโอกาสไปร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ฉะนั้นก็รู้สึกภูมิใจที่ได้มีโอกาสได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดนิทรรศการในครั้งนี้
ที่ไปดูมาที่บูธนะคะสวยมากๆเลยเป็นฝีมือของอาจารย์ใช่ไหมคะใช้เวลาจัดนานไหม
ก็ไม่นานแต่เราการทำงานคือเราต้องมีการวางแผนก่อนล่วงหน้าแล้วกิจกรรมรักการอ่านของโรงเรียนเรานักเรียนก็ทราบแล้วว่าเราทำกันอย่างต่อเนื่องเป็นประจำฉะนั้นผลงานที่ออกมาก็คือจากของนักเรียนด้วยเป็นปัจจัยสำคัญนักเรียนถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากในการจัดกิจกรรมครั้งนี้
ค่ะก็ที่ผ่านมานะคะก็คือว่าสัมภาษณ์อาจารย์นงรัตน์ก็เป็นขอบพระคุณมากนะคะที่ให้สัมภาษณ์มาร่วมสัมภาษณ์กับงาน ในรายการของเรานะคะขอบคุณมากค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะก็ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับอาจารย์อุบลนะคะที่มีส่วนร่วมในการจัดนิทรรศการบูธของโรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์เช่นเดียวกันนะคะค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ ค่ะขออนุญาตถามถึงความรู้สึกเกี่ยวกับการที่ได้ไปร่วมงานนิทรรศการรักการอ่านนะคะที่แอมโปมอค่ะ
อันนี้กิจกรรมมหกรรมรักการอ่าน นะของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ถือว่าจัดได้ดี นะจัดได้ดีก็มาร่วมกันทุกอำเภอ ส่วนใหญ่ก็จะมี การถวายพระพรมีกิจกรรมที่ ส่งเสริมรักการอ่านและผลของการรักการอ่านและได้รางวัลอะไร นะอย่างในโรงเรียนก็ถือว่า มีเป็นกิจกรรมที่อะไรนะมีชีวิตนะให้เด็กตอบปัญหาให้มีการเล่นเกม มีรางวัลให้นะมีการถวายพระพรอะไรเนี้ยก็ถือว่า ก็จัดได้ดีนะก็เป็นที่พอใจแล้วก็รู้สึกว่าโรงเรียนอื่นก็ร่วมกิจกรรมมีการ แข่งขันประกวดคำขวัญประกวดเรียงความประกวดวาดภาพนะระบายสีก็คือ ให้มีกิจกรรมทั้งเด็กระดับประถมแล้วก็มัธยมก็ทั่วถึงดี
ค่ะ แล้วอยากจะถามความคิดเห็นของอาจารย์นะคะเกี่ยวกับเรื่อง รักการอ่านกับเยาวชนไทยในปัจจุบันนะคะอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรคะ
ก็ถือว่าส่วนใหญ่นักเรียนก็จะอ่านแต่บางที จะอ่านไม่ค่อยมีประโยชน์ อ่านในสิ่งที่ตัวเองชอบอ่านด้านเดียวอ่านด้านเดียวนะไม่ได้อ่านหลายๆด้าน นะก็ ถ้าจะให้แก้ก็คือ น่าจะมีการแก้ไขว่าให้อ่านทุกเรื่องทุกมุมมองอ่านที่มันมีสาระนะทั้งโดยทั่วๆไปแล้วมันก็จะสรุปหรือบูรณาการได้ด้วยตัวเองนั่นแหละว่า ผลที่ได้มันคืออะไรนะแต่ต้องอ่านให้รอบด้านอ่านทุกเรื่อง
ค่ะ
แล้วก็ทำเป็นอะไรนะอย่างต่อเนื่อง
ค่ะก็ขอขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์อุบลมากค่ะค่ะขอบคุณ